สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน ปี หกแปด นะครับ วันนี้ก็เช้าวันพุธนะครับเนาะ คลิปนี้จะวางแนวทางของฮานอยนะครับให้ เอฟ ซี ต่างช่องที่เป็นคอฮานอยนะครับเนาะ ศึกเล็กศึกเงินร้อยเงินพันครับเนาะถ้าเวลารอศึกใหญ่นะครับ วันนี้วันพุธก็มีลาวพัฒนาด้วยนะครับเนาะ ลาวพัฒนา มีลาวต่อที่ลาวพัฒนาเหมือนเดิมครับเนาะ ก็ส่วนรัฐบาลไทยบางท่านก็คัดได้แล้วครับเนาะมีลาวลงให้นะครับเนาะของรัฐบาลไทยนะครับ คัดได้แล้ว มีเวลาลงให้ครับเนาะ มีเวลาลงให้ ฮานอยแล้วก็ต่อที่ลาวพัฒนาแล้วก็รัฐบาลไทยนะถ้ามีเวลา ถ้ามีเวลาก็รัฐบาลรัฐบาลไทยเป็นวันพฤหัสครับเนาะบ่าวสารคามนะครับ ถ้าใครจะมีแนวทางรัฐบาลไทยก็รอรับชมรับฟังได้นะครับเนาะ ส่วนตัวนี้ก็ศึกเล็กศึกน้อยหนึ่งพันครับเวลาไปก่อนนะครับเนาะ มีเวลาอีกหลายวันครับเนาะอีกหลายวัน อีกหลายหลายวันตัวนี้ก็หาข้อมูลนะครับ ก็วันนี้ก็เหมือนเดิมครับเนาะไม่ได้อัดคลิปสดเหมือนเช่นเคย ก็คลิปพาน้องนนท์มาเที่ยวที่ฟาร์มจระเข้นะครับเนาะ ที่สมุทรปราการนะครับ พาน้องนนท์มา ดูเขาแสดงช้างครับเนาะแสดงจระเข้ แล้วก็พานั่งรถไฟเนาะ รถไฟเที่ยวรอบ สวนสัตว์เนาะ ก่อนกลับบ้านก็เหมือนเดิมครับเนาะก็แวะให้อาหารปลาเหมือนเช่นเคยเหมือนทุกครั้งทุกคลิปนะครับ อยู่ด้วยกันไปครับเนาะเป็นเพื่อนกันจะได้ไม่เบื่อนะครับเนาะ ให้ครบเวลา ทำตามกฎเขานะครับเนาะ ถ้าไม่ทำตามกฎเขาก็อยู่กับเขาไม่ได้นะครับเนาะก็เราก็จะไม่ได้เจอกันนะครับ ดู นกดูไม้ดูธรรมชาติบ้านเราสวยงามๆเข้ากันไปนะครับ เจริญหูเจริญตาฝ่านะครับเนาะนานๆมองหน้ากันจะได้ไม่เบื่อ ดูธรรมชาติสวยงามๆดีกว่า เน้นไปที่แนวทางครับเนาะแนวทางก็ย้ำมาเป็นเพียงแค่แนวทางเหมือนเช่นเคยนะครับเนาะมันจะเป็นนอยลาวไทยนะครับ เป็นแค่แนวทางเท่านั้นก็ย้ำกันทุกวันนะครับเนาะ ไม่มีใครสามารถให้แนวทางถูกได้ทุกวันนะครับเนาะเป็นไปไม่ได้นะครับเนาะถูกผิดค่าเข้ากันไป เหมือนเดิมนะครับวันนี้ถูกก็ดีไปนะครับเนาะวันนี้ผิดวันหน้าเราก็ว่ากันใหม่นะครับ สำหรับนักลงทุนนะครับเนาะ แนวทางที่เราทำให้ไปก็แนวทางเป็นฮานอยรวมนะครับมีคนใหม่เข้ามายังไม่รู้ครับเนาะ แนวทางฮานอยรวม ห้าโมงถึงหนึ่งทุ่มนะครับ หรือว่าสามโอรหันต์ตอนเย็นที่หลายคนชอบเรียกกันนะครับ ชอบรอบไหนจัดรอบนั้นเลยนะครับเนาะสามรอบนี้ชอบรอบไหนจัดรอบนั้นเลย หรือใครจะไปจัดรอบอื่นก็เอาที่สะดวกนะครับเนาะ เพราะว่าฮานอยมีเยอะครับเนาะมีเยอะมากห้าหกเจ็ดฮานอยถ้าจำไม่ผิดครับเนาะ บางทีไปออกสี่โมงเย็นตัว เน้นเราก็มีครับเนาะบางทีรอบเฉพาะกิจครับเนาะ ก็ไม่มีโชคไปครับเนาะวันหน้าเราก็ว่ากันใหม่นะครับ เมื่อวานดูผลก่อนนะครับเนาะเมื่อวานผลรอบห้าโมงสองตัวล่างก็ศูนย์สอง สามตัวก็สามหกหกเปิดหัวมาพี่เขาก็เบิ้ลใส่อีกครับเนาะ เขารู้ว่าเราไม่ชอบเบิ้ลพี่เขาก็เบิ้ลจังนะครับเนาะ ศูนย์สองกับสามหกหก ลำพังไม่เบิ้ลก็ลำบากครับเนาะ ฮานอยออกพุทธเพอครับเนาะ ศูนย์สองกับสามหกหก ศูนย์สองเราไม่มีครับเนาะเสียดายมาก ถ้าศูนย์สามเราเต็มเต็มครับเนาะได้แน่นอนศูนย์สามศูนย์หนึ่ง เราให้ศูนย์สามศูนย์หนึ่งพี่เขาออกศูนย์สองครับเนาะผ่ากลางเลยไม่มีโชคจะเป็นอย่างนี้เนาะวันไหนไม่มีโชคจะอยู่แนวแนวนี้ ศูนย์หกหกไม่มีแน่นอนครับเนาะเลขเบิ้ลไม่มีช่องเราไม่มีเลขเบิ้ลนะครับ รอบหกโมงนะครับสองตัวล่างเจ็ดห้าสามตัวก็เจ็ดห้าสามก็ห้ามาทั้งบนและล่างครับเนาะ ห้าสามห้าเจ็ด ห้าสามห้าเจ็ดเราไม่มีเนาะเมื่อวานเราไม่มีห้าสักตัวก็ห่างไกลความเจริญมากรอบหกโมง มาที่รอบทุ่มหนึ่งนะครับสองตัวล่างศูนย์เจ็ดสามตัวก็ศูนย์ห้าหนึ่งนะครับไอ้หนึ่งห้าหนึ่งนะครับเลขหามนะครับเนาะ ศูนย์เจ็ดกับหนึ่งห้าหนึ่ง ศูนย์เจ็ดเราก็ได้ไปเด้งหนึ่งครับเนาะตัวนี้เลยเป็นตัวกลับนะครับ ส่วนห้าหนึ่งเราก็ไม่มีอย่างที่บอกครับเนาะห้าไม่มีสักตัวอย่างที่บอกไว้ ห่างไกลความเจริญนะเนาะได้ไปเด้งหนึ่งครับเนาะตัวนี้เลย ก็ในตัวนี้สองวันติดครับเนาะเมื่อวานซืนเราก็ได้สองสามไป วันนี้ก็สรุปจดๆไว้นะครับสรุปจดสรุปแคปก็รอแคปเหมือนเดิมนะครับลงแคปทุกคลิปนะครับเนาะพยายามฟังให้จบ วันนี้ก็ เด่นหนึ่งเด่นสองรองหนึ่งนะครับเด่นสองรองหนึ่ง จะพูดก็หนึ่งศูนย์หนึ่งสามหนึ่งห้าสองหนึ่ง สองสามสองห้า สามศูนย์สามห้า ผลครั้งนะครับ ฮานอยวันนี้ที่สิบเก้าครับเนาะ เด่นสองรองหนึ่งจับคู่ หนึ่งศูนย์หนึ่งสาม หนึ่งห้าสองหนึ่ง สองสามสองห้า สามศูนย์สามห้าแปดคู่นะครับ แปดคู่นี้เน้นไปที่สองสามสองหนึ่งแล้วก็หนึ่งสามนะครับ สองสามสองหนึ่งหนึ่งสามเน้นให้สามคู่นะครับ มาที่ชุดสามตัวนะครับเรามีรุ่นสี่ชุดเหมือนเดิม วันนี้มีห้าสองสามห้าสองหนึ่ง ห้าหนึ่งสาม ห้าสามศูนย์นะครับ สามชุดนะครับเนาะ ไปสี่ชุดนะครับเนาะสี่ชุด สี่ชุดนี้ก็เน้นไปที่ห้าสองสาม ห้าสองหนึ่ง ห้าหนึ่งสามนะครับเน้นให้สามชุดนะครับ สี่ชุดเน้นสามชุดนะครับเนาะ ครบถ้วนนะครับสำหรับแนวทางของ ฮานอยวันนี้ครับเนาะ วันพุธครับเนาะเช้าวันพุธ ลุ้นฮานอยกันครับเนาะ ฮานอยตอนเย็นครับเนาะตอนเย็น ศึกเล็กศึกเงินร้อยเงินพันค่าเวลารอศึกใหญ่ศึกเงินแสนครับเนาะที่หลายคนรอคอย บางคนก็ไม่สนใจศึกใหญ่นะครับเนาะ มีขีดทักมาส่วนตัวทางไลน์เพราะว่า อยากให้แนวทางทุกวันอยากให้ลงแนวทางทุกวันนะครับเนาะ วันต่อทำไม่มีเวลาก็ไม่ได้อัดคลิปนะครับลงช่องชุมชนแทน แต่หลังๆเมื่อคืนลองดูช่องชุมชนรู้สึกจะมีปัญหาครับเนาะ ลงไม่ได้เลยไม่รู้เป็นไรนะครับเนาะ แต่ถ้าอย่างนี้ก็จะลำบากนะครับถ้าวันไหนไม่ได้ มีเวลาอัดคลิปนะครับเนาะก็จะลงช่องชุมชนไม่ได้ครับเที่ยวนี้ ก็ไลน์มาขอส่วนตัวเอานะครับเนาะไลน์ขอส่วนตัวเอาใครมีไลน์นะครับเนาะใครมีไลน์เคยให้ไว้ครับเนาะ ศูนย์แปดสามแปดห้าสามเก้าหนึ่งสี่เก้านะครับเนาะเบอร์ไลน์บ่าวสารคาม ใครสนใจแนวทางก็บันทึกไว้เนาะ ถ้าวันไหนมีเวลาที่ผ่านมานะครับบ่าวสามลงช่องชุมชน แต่เมื่อคืนลองเข้าไปดูเข้าไม่ได้ครับเนาะไม่รู้เป็นไร ช่องชุมชนไม่ได้เลย ต่อไปนี้ถ้ามีเวลาอัดคลิปก็คือจะไม่ได้ลงอะไรเลยครับเนาะ แปลกๆเดี๋ยวลองแก้ไขดูเนาะเผื่อทำได้ถ้าไม่ได้ก็ ไลน์ขอส่วนตัวนะครับเนาะถ้าวันไหนไม่ได้ลงช่องไม่ได้อัดคลิปนะครับ ประมาณนี้ มีปัญหาเนาะช่องพวกนี้จะมีปัญหาอยู่เรื่อยเนาะอาจจะน้อยจะมากแล้วแต่นะครับเนาะ เพราะว่าของเราเกี่ยวกับแนวทางก็สุ่มเสี่ยงเนาะใช้คำว่าสุ่มเสี่ยงแล้วก็ ค่อยๆระมัดระวังหน่อยหนึ่งนะครับเนาะ อ่ะประมาณนี้นะครับเนาะถ่ายคลิปแต่คนงบน้อยก็ตัวเน้นนะครับตัวเน้นให้เผื่อมันฟุกเข้านะครับเนาะ ก็วันนี้มีสองสาม สองสามสองหนึ่งหนึ่งสามนะครับ สองสามสองหนึ่งหนึ่งสามเป็นตัวเน้นครับเนาะจัดไปงบน้อยครับเนาะ ไม่ลงทุนก็ไม่ได้ลุ้นนะมันลุ้นปากเปล่ามันก็ไม่มัน ลุ้นปากเปล่ามันไม่บีบมันไม่บีบหัวใจนะครับเนาะ นำทำ นำซ้ำลุ้นปากเปล่าออกมาเสียโอกาสอีกครับเนาะก็เอาที่สะดวกครับเนาะลองดู ประมาณนี้นะครับฝากไว้ที่นี้นะครับเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ก็สวัสดีครับ